สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนู การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้าง ฝั่งของคุณ Knight of Pentacles นะคะ Queen of Wands Hangman Page of Cups แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟและธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ หรือหมายถึงคนบางคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ เมษสิงห์หรือธนู มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ดูจากสถานการณ์ความรักของคุณแล้ว รู้สึกว่ามีคนเข้ามาก็จริง แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาคนนั้นที่เข้ามานะคะ อาจจะไม่ได้ทัชใจนะคะ ไม่ได้สนใจหรือรู้สึกพิเศษ หรืออยากจะเปิดใจเกี่ยวกับคนคนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่โดนใจนะคะ ไม่ใช่สเปคของคุณ คนโสดมองว่าก็ยังโสดต่อนะคะ ค่อนข้างเด่นกับการมีความสุขด้วยตัวเอง การเติมเต็มตัวเอง มีเหงาบ้าง แต่โดยรวมแล้วคุณ คุณจะแฮปปี้มากกว่าการที่จะมี มีใครพิเศษนะคะ ต่อไปเรามาดูคนในใจนะคะ เผื่อใครมีคนในใจ มีใครในใจสถานการณ์ความรักเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ของคุณยังไม่ค่อยมีอะไรเด่นเท่าไหร่นะในช่วงนี้นะคะ ฝั่งเขานะคะ เอ่อ Page of Swords นะคะ เก้าดาบ King of Swords นะคะ สามไม้เท้า แล้วก็ Hierophant นะคะ สถานการณ์ความรักของเขาจะมีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดใจนะคะ แล้วก็มีความวิตกกังวล ความเครียด ความดูจะแบบเซ็งๆนะคะ ในความสัมพันธ์ที่มีอยู่อาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกด้วยนะคะ และมองว่าสถานการณ์ที่ทำให้เขาดูหนักใจนะคะ มีความตึงเครียดในความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความระยะห่างบางอย่างในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ มีการถอยห่าง มีความรู้สึกที่เฟดเฟดลงมานะคะ ไม่ค่อยเติมเต็มเท่าไหร่นะ อย่างที่บอกว่าเขาน่าจะมีตัวเลือก แต่ตัวเลือกแต่ละคนก็ดูจะเซ็งๆนะคะ ดูจะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะทำให้เขาใจชื้นหรือชื่นใจเท่าไหร่นะในช่วงนี้นะคะ ฟีลแบบปลีกวิเวก ฟีลโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวนิดนึงนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมในฝั่งของคุณนะคะ เก็บออมนะคะ บางคนในที่นี้ยังหวงความโสดนะ ใครเข้ามายังไม่ถูกใจนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่คุณยังส่อง ยังคิดถึงหรือยังส่องแอบส่องแอบดูแอบมองเกี่ยวกับเขาคนนั้นเป็นคนในใจของคุณที่เหมือนจะมีเป้าหมายนะคะ หรือเอ่อคนที่คุณเล็งเอาไว้ นะคะ เอ่อบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ การใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง หรือเป้าหมายเรื่องอื่นอย่างเรื่องการเรียนนะคะ หรือหน้าที่การงานจะโฟกัสไปในลักษณะนั้นมากกว่า นะคะ ฝั่งของคนในใจคุณล่ะคะ สถานการณ์เพิ่มเติมฝันดี ยุติธรรมนะคะ ฉุนเฉียว แล้วก็ติดสินบนดูเหมือนว่าคนคุยของเขาหรือในทางกลับกันก็อาจจะเป็นตัวเขาเองที่ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือความแฟร์ คือมองกับว่าสถานการณ์ความรักของเขาหรือความสัมพันธ์ของเขาไม่ค่อย balance อาจจะมีบางอย่างที่เยอะเกินไปน้อยเกินไป บวกด้วยความเครียดความตึงเครียดความคาดหวังนะคะ แต่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ นั่นเองอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบเซ็งๆน้อยๆปลีกวิเวก แล้วก็ มีปากเสียงนิดหนึ่งเกี่ยวกับคนคุยของเขา ต่อไปนะคะ เขาคิดและเขาคนนี้ คนในใจคุณเนี่ยคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง สามถ้วยนะคะ Nine of Wands สิบดาบ Hermit แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยคุยกับคุณนะคะ เป็นคนคุยหรือเป็นคนรักเก่า นะคะ แต่จะจบด้วยลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็น third party เป็นบุคคลที่สาม เป็นรักซ้อนนะคะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอย่างมาก หรือมีการหักหลังแทงข้างหลัง คำโกหก คำหลอกลวงต่างๆนะคะ แล้วเขารู้สึกว่า เหมือนเขา get feel อะ คือเขาก็รู้สึกมาโดยตลอดนะคะ ว่าเขาทำอะไรลงไปกับคุณบ้าง หรือเขาทำผิดอย่างไรต่อคุณบ้าง เขา รู้สึกผิดนะ ก็มีแอบคิดถึงคุณบ้างในบางครั้งนะคะ ในบางครั้งนะ คนคนนี้ก็ยังไม่เคยลืมคุณนะคะ แต่ถ้าวนกลับมาแล้วอาจจะอยู่ในวงวนเดิมอะ มันก็คงจะ ไม่คุ้มกับใจคุณเท่าไหร่นะคะ ดูๆไปแล้วนะ ทีนี้ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง Page of Swords นะคะ เจ็ดดาบ คุณยังส่องเขาอยู่บ้าง แต่เห็นว่าเขาก็คงน่าจะมีความสุขดีแหละมั้ง เขาอาจจะโชว์ในด้านความสุขออกมาในโลกโซเชียลต่างๆ แต่ความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือไม่ได้ show off ออกมานะคะ คุณรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณดูแล้วการที่เห็นเขามีความสุขหรือเห็นเขามีชีวิตดี เขาคงไม่ได้คิดถึงเรา เขาคงไม่ได้อยากคุยกับเรา เขาคงมีกำแพง เขาคงไม่สามารถอะไรใดๆกับเราต่อได้ นะคะ เราก็เลยทำได้แค่สอง แต่แท้จริงหารู้ไหมว่าเขาเองก็ยังไม่เคยลืมคุณนะ แล้วก็ ยังคงคิดถึงคุณบ้างนะคะ ยังคงคิดถึงบ้างเนาะ ต่อไปบทสรุปคนโสด หกดาบนะคะ สิบเหรียญนะคะ การ move ออกมาถอยออกมานะคะ แต่ก็ยังคิดถึงใครบางคนที่อยู่ข้างหลัง ใครบางคนที่เรา เราแบบเลิกลามาแล้วนะคะ สองจิตสองใจในการที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่เข้ามาแล้ว แต่ตัวคุณเลือกที่จะละทิ้งเอาไว้ตรงนั้น หรือไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามา แต่เลือกที่จะโฟกัสในเรื่องราวความสุขในสิ่งที่เราจะเติมเต็มตัวเองต่างๆ มากกว่าที่จะ โอ้ มากกว่าที่จะ รับคนใหม่เข้ามาที่เขายังไม่ได้ตรงสเปคคุณนะคะ ไพ่บอกว่า release your ex separation นะคะ คนที่เลิกลากันไปแล้ว ถึงแม้ในใจคุณยังมองว่าเขายังเป็นคนที่ใช่ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรดีหรือไม่ดีกับเราก็แล้วแต่เหมือนความรู้สึกเราผูกพันต่างๆนะคะ ผูกพันกับเขา นะคะ แต่ไพ่ก็ยังเตือนนะ ต่อให้คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ใดๆอ่ะ ไพ่บอกว่าให้เรา release คนเก่าไปดีกว่าไหมนะคะ เคลียร์ energy เก่าๆ เคลียร์ความรู้สึกนะคะ ละทิ้ง เกี่ยวกับคนเก่า ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนคุยเก่าก็ตาม เพื่อที่คุณจะได้เจอ the one จริงๆของคุณ หรือคนที่ใช่จริงๆของคุณดีกว่านะคะ โอเคค่ะ part ของคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะ สิบไม้เท้านะคะ King of Pentacles สี่ไม้เท้า Ace of Wands แล้วก็ Queen of Cups นะคะ จะ dealing กับชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินและธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะ energy นี้นะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ มีนกรกฎหรือพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ หรือในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า มันมี มันมีบางอย่างที่จะต้องแบบ เอาอกเอาใจคนคุยนิดนึง หรือโชว์หรือพรูฟบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อยื้อหรือเพื่อให้ความสัมพันธ์หรือเพื่อดึงความสนใจจากเขาอาจจะเป็นในลักษณะของการเปย์แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะเป็นสายเปย์นะคะ เปย์เขาหรือเขาอาจจะเปย์เราก็ตามนะคะ เป็นการเอาอกเอาใจกันหรือทำคะแนนซึ่งกันและกันนะคะ แต่เรื่องเนี้ยก่อนที่จะเปย์หรือไม่ว่าจะเป็นคุณเปย์เขาหรือเขาเปย์คุณคุณก็มีความรู้สึกว่า แอบหนักอกหนักใจนะ หรือสถานการณ์มันอยู่ในช่วงที่ จะไปทางไหนดี จะยังไงต่อหรืออะไรเงี้ย มันแทบจะตันอ่ะ มันแทบจะตันนะคะ อืม หนักใจ หนักอก หนักใจ อึดอัด มันก็เลยต้องหาทางออก อาจจะเป็นทางออกที่จะทำยังไง ที่จะประคองความสัมพันธ์ หรือจะทำให้เขาประทับใจในตัวเรา หรือเราประทับใจในตัวเขาต่างๆ อาจจะมีไอเดียโน่นนั่นนี่นะคะ ที่จะเข้ามาเสริมเติมแต่งในความสัมพันธ์ให้มันดูมีสีสันมากขึ้น ต่อไปฝั่งคนคุยล่ะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Tower นะคะ Ace of Swords นะคะ หกถ้วยนะคะ The Moon แล้วก็ Emperor นะ ชาวธาตุ อ่า ไม่ใช่ธาตุสิ ชาวต่างชาติก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือคนที่อายุแตกต่างกันมากๆนะ เอ่อ สถานการณ์ความรักของเขามีเกณฑ์ที่อาจจะโป๊ะแตกได้นะคะ โป๊ะแตกในเรื่องของตัวเลือกนะคะ และก็เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับคนเก่า คนเก่าอาจจะวนกลับมาในชีวิตเขานะคะ หรือคุณกับเขาคนเนี้ย คุณกับคนคุยคนเนี้ย อาจจะเคยเลิกลากันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของแฟนเก่า คนคุยเก่าก็ตามนะคะ วนกลับมา แต่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน และเขาเองก็ยังรู้สึกคลุมเครือนะคะ คลุมเครือ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ เขาก็ไม่รู้ความต้องการของตัวเองว่าจะไปในทิศทางไหนกับคุณนะคะ กับสถานการณ์ตรงนี้ ทีนี้ขยาย ขยายสถานการณ์ความรักไม่รับฟังนะคะ ฝันร้าย รักยืนยาว แล้วก็ไกล่เกลี่ยนะคะ ไกล่เกลี่ย โอเค คุณ เอ่อ จากหน้าไพ่นะ ได้อารมณ์แบบ ฟีลลิ่ง ที่แบบว่า มันมีบางอย่างก่อนหน้านี้ ก่อนที่เราจะมาหาจุดตรงกลาง เพื่อที่จะเติมเต็มกันและกัน หรือหาแบบคิดไอเดียต่างๆ ในความสัมพันธ์ว่าจะทำยังไงให้เขาแบบสนใจเราหรือเราสนใจเขา ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวที่อาจจะทำให้ไม่ฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน มีความรู้สึกว่าเราจะต้องดีลกับคนที่อาจจะเห็นแก่ตัวหรือเห็นแก่ความต้องการของตัวเองเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะคะ ผ่านช่วงเวลาที่คิดเครียดและกังวล แต่หลังจากผ่านความเครียดและกังวลแล้วอะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อย่างที่บอกการทำคะแนนต่างๆ การเติมเต็มต่างๆ ก็จะช่วยไกล่เกลี่ย ไม่ว่าจะเป็นใจคุณเองหรือใจในฝั่งเขา สถานการณ์ความรักก็จะเข้าสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ หรือผ่อนคลายมากขึ้นในฝั่งคุณนะคะ ทีนี้ฝั่งเขาล่ะคะ เป็นยังไง ความทรงจำ โลกส่วนตัว ช่วยเหลือ แล้วก็ฉุนเฉียว ขยายฉุนเฉียวนิดนึง อารมณ์เขาจะอยู่ไม่นิ่งนะคะ อารมณ์เขาจะไม่ค่อยนิ่ง โดยเฉพาะเรื่องที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันก็คือการโป๊ะแตกนั่นเองนะคะ เขาติดอยู่กับภาพเพ้อฝันมากไปสักหน่อย ทีนี้เรามาดูความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ แปดเหรียญ เขาเห็นถึงความตั้งใจ ความพยายาม การทุ่มเทนะคะ ในสิ่งที่คุณทำนะ ในสิ่งที่คุณพยายามในความสัมพันธ์นะคะ หรือความรู้สึกหลายๆอย่างที่คุณมีต่อเขา เขาเห็นคุณค่านั้น แล้วเขาเห็นถึงแบบความตั้งใจของคุณนะคะ ในความพยายาม ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย แล้วเขามองว่าเขาก็มีความหวังนะ ว่าความรู้สึกของเขานั้นจะมีมากขึ้นกับคุณนะคะ แต่เขาก็ยังติดความเจ้าชู้ไง ยังรู้สึกว่าแบบชอบคุณแหละ คุณดี เขารู้คุณดี คุณอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าเขายังติดความรู้สึกที่แบบ เผื่อเลือกอะ เขายังมีความรู้สึกที่แบบเผื่อเลือก เผื่อยังเจอใครหรือมีตัวเลือกอีกคนนึงก็ยังแบบนะกรุบกรุบกริบกริบเขายังแบบหลั่นล้ายังมี feel หลั่นล้าอยู่นึกออกไหมคะ แต่มันเป็น feel หลั่นล้าที่ ถูกเก็บไว้ในความลับหรืออาจจะไม่เปิดเผยนะคะ ต่อโลกภายนอกหรือต่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งเขารู้ว่าการกระทำเหล่านี้มันเป็นการกระทำที่ผิดต่อคุณ แล้วก็ผิดต่อสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ต่อเขาหรือผิดต่อความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะ ส่วนคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา เก้าเหรียญนะ เก้าดาบ สี่ถ้วย คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกด้วยซ้ำว่าสิ่งที่คุณพยายามทำอ่ะ มันจะดีพอสำหรับเขาไหม เพราะบางทีคุณก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ดูตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณทำให้หรือคำพูดหรือการดูแล take care การเอาใจใส่ เอาอกเอาใจต่างๆนะคะ คุณยังเป็น feel ของเก้าเหรียญอ่ะ เขายังเติม ไฟไฟแรงนะคะ เขายังเติมเต็มคุณได้ไม่เต็มที่ มันยังมีความรู้สึกขาดบางอย่างอยู่ นะคะ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกขาด เขาเองก็ยังไม่ได้เติมเราเต็มที่ มันก็เลยเป็นจุดที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่มั่น มั่นใจอ่ะ มันยังเป็นอะไรที่ ไม่ได้ทำให้คุณมั่นใจมากพอนะคะ บางทีเขาก็ดูห่างๆ บางทีเขาก็ดูใกล้ชิดนะคะ เหมือนเขาก็จะคุยเยอะ แต่บางช่วงเวลาเขาก็ดูเหมือนจะไม่สนใจเรา เราก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าตกลงเขาจะยังไงกับเรากันแน่นะคะ ต่อไปบทสรุป ห้าดาบนะคะ คนเก่าวนกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุยที่มีปัญหากันนะคะ ได้วนกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์หรือเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่ง มีช่วงเวลาที่ดู happy หรือชื่นใจนะคะ แต่ก็ยังต้องเป็นอิสระต่อกันหรือพูดง่ายๆว่ายัง control อะไรไม่ได้ ยัง เอ่อ มองไม่เห็นในเรื่องของปลายทางหรือเป้าหมาย คือมันยังเป็นอะไรที่ ต่างคนต่าง มีอิสระในตัวเองหรือมีอิสระในความสัมพันธ์แล้วตัวเขาก็น่าจะมีการแบบ มีตัวเลือกนะคะ มีตัวเลือกกรุบกรุบกริบกริบเราก็มีการส่องแอบส่องแอบเช็คเขาบ้าง แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราอาจจะยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ ในเรื่องของการ control เขาหรือในเรื่องของการที่จะทำให้เขาแบบตัดตัวเลือกอื่นๆออกไปนะคะ โอเค ตรงนี้นะ ไพ่บอกว่า unrequited love นะคะ คือ ระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย มันเป็นด้านเดียวนะคะ คือคุณอะเยอะกว่า หมายถึงความรู้สึก การทุ่มเท ความตั้งใจในความสัมพันธ์ของคุณมีเยอะกว่า แต่ฝั่งเขาอะ ฝั่งเขาอะชอบแหละ รู้สึกดีแหละ แต่มันไม่ได้มากพอที่จะทำให้เขารู้สึกอยากตัดสินใจ เลือกเราหรือว่าไปต่อในลักษณะของความสัมพันธ์ที่จะ commitment นะคะไพ่บอกว่า let go of control issue พยายามปล่อยวางนะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเรา control ไม่ได้ เราควบคุมมันไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจในธรรมชาติของเขาถ้าคุณอยากจะไปต่อกับเขาเนาะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคู่ อ่ะ คนรักนะคะ คนรัก โอเค part สถานการณ์ฝั่งคุณเป็นยังไงบ้าง สี่เหรียญนะคะ The World Hangman หกเหรียญ แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ อืม คุณรู้สึกว่ามันมีในเรื่องของความยึดติดนะคะ ยึดติดคิดมาก มีอาการหึงหวง หรือมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกหึงหวง หรืออาจจะต้องดีลกับความหึงหวงของคนรักก็ได้นะคะ หลายๆอย่างเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึก เบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เบื่อเซ็งเซ็ง ก็คือเรื่องของความคิดมาก คิดเยอะคิดมาก เรื่องของความหึงหวงด้วย แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนหนึ่งที่ พยายามเยอะกว่า คนหนึ่งที่ให้เยอะกว่า แต่คนหนึ่ง ให้น้อยกว่า อย่างเช่น สมมติยกตัวอย่าง คุณอาจจะรู้สึกให้เขาไปประมาณ เจ็ดสิบ แต่เขาจะให้คุณมาประมาณ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นมาจะเลย เลยทำให้คุณรู้สึกว่า แอบน้อยอ่ะ แอบรู้สึกดิ่ง แอบรู้สึกเซ็งๆนะคะ เรามีค่าแค่ไหน เขาแบบ เขาแคร์เราไหม เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์เราเลย เขาไม่ใส่ใจเราเลย เขาไม่รักเราแล้วหรือเปล่า หรือเขามีตัวเลือกไหม หรืออะไรยังไง โน่นนั่นนี่นะคะ เข้ามาในความคิดค่อนข้างเยอะ ด้วยสถานการณ์ที่มันค่อนข้างเรียบนิ่งด้วยแหละ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ จากเขาที่จะทำให้คุณแบบรู้สึกชื่นใจเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดนั้นไง มันเป็นส่วนหนึ่งคือความคิดของเรา นะคะ และความรู้สึกที่เราอาจจะมีการเปรียบเทียบกับคู่อื่นๆนะ ต่อไปฝั่งเขานะคะ เป็นยังไงสี่ถ้วย เก้าดาบ ดูเหมือนเขาเองก็มีเรื่องเครียดนะ มีเรื่องเครียด มีเรื่องทุกข์ใจ มีเรื่องที่แบบคิดเยอะคิดมากนะคะ กังวล เหมือนกัน หนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ เรื่องภายนอก เรื่องการงาน เรื่องครอบครัว เรื่องเพื่อนฝูง เรื่องปัญหาภายนอกนะคะ และส่วนหนึ่งคือเรื่องปัญหาภายในระหว่างคุณกับเขา นะคะ เขารู้สึกว่าเขาก็พยายามทำดีกับคุณนะ แต่เหมือนมีอาการแบบงอแงนะคะ รับแรงกระแทกของความรู้สึกงอแง หรือเขาสัมผัสความรู้สึกตรงนั้นได้ มีอาการงอแงเหมือนเขาทำก็แบบ ทำดีแล้วคุณก็ คุณก็ไม่ได้ ไม่ได้สนใจหรือเปล่า หรือคุณ คุณก็คิดว่าเขาทำดีไม่พอหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาเองก็เซ็งเหมือนกัน ต่างคนต่างเซ็งไปแตกต่างกัน คนละรูปแบบ นะคะ เขารู้สึกว่าทำดีก็ไม่ได้ดี ทำดีแล้วคุณก็ยังระแวง ทำดีแล้วคุณก็ยังแบบ นะคะ ทำดีก็ยังดีไม่พออะไรอย่างเงี้ย เขาเองก็เครียดจากเรื่องหลายๆเรื่องแล้ว เขาอยากกลับมาบ้านหรือคุยกับคุณแล้วเขาจะสบายใจหรือหาที่ที่เขารู้สึกว่าจะทำให้เขาสบายใจขึ้นมาบ้าง แต่กลายเป็นว่าสถานการณ์ช่วงนี้ฝั่งเขาว่าหนักกว่าฝั่งคุณนะคะ ฝั่งคุณยังเป็นอะไรที่แบบอาจจะเป็น feel น้อยๆนะคะ feel น้อยๆ feel คิดมาก แต่ฝั่งเขาก็คือ ปัญหามันรุมเร้าอะ ปัญหามันรุมเร้าแล้วอยากที่จะอยู่ในโซนของตัวเอง อยากอยู่แบบ ปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะคะ อยากจะปลีกวิเวกอยู่คนเดียวคุยกับใครก็ไม่ได้ คนใกล้ตัวหรืออะไรใดๆก็รู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเข้าใจเขา ปรึกษาใครก็ไม่ค่อยจะได้นะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ขยายนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณและเขานะคะ ฝั่งของคุณมือที่สามนะคะ กรวดน้ำ คุมขังแล้วก็เร่ร่อนนะคะ มีความกังวลไง ความหึงหวงนะคะ หึงหวงเกี่ยวข้องกับบุคคลนอกนะคะ บุคคลที่สาม นะคะ ที่เราคิดไว้หรือที่เขาคิดก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่มันสลับกันได้นะ ตำแหน่งคุณกับเขาข้างบนข้างล่างนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณปล่อยวางนะ กรวดน้ำมันเป็นเหมือนแบบการปล่อยวาง การปล่อยไป ปล่อย ไม่เก็บมายึดติดหรือไม่เก็บมาคิด เพราะการเก็บมายึดติดหรือเก็บมาคิดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณกำลังคุมขังตัวเอง นะคะ ติดอยู่ในกรอบ ติดอยู่ในกำแพงของความคิดเยอะคิดมาก แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขในช่วงนี้นะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขดีกว่า นะคะ จะกลายเป็นโดดเดี่ยวแทนนะ ฝั่งเขาล่ะคะ ฝันดี เก็บออม เป้าหมาย sweetheart เขาอยากได้กำลังใจอะ เขาอยากได้ความรัก เขาอยากเห็นการแสดงความรักหรือคำพูดหวานๆ คำพูดดีๆ กำลังใจดีๆ การ take care ดีๆ จากคุณ หนึ่งคือความมั่นใจ สองคือ สิ่งที่เขาประสบพบเจอจากภายนอก ปัญหาจากปัจจัยภายนอกต่างๆ และเขาต้องการ คนที่อยู่ข้างๆ เข้าใจเขา รับฟังเขานะคะ รับฟังเขา เขาอยากจะ relax อะ อยากจะพักผ่อน อยากจะ relax นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะ เป้าหมายที่เขาต้องการคือการใช้เวลาที่ดี ความรู้สึกดีๆ การได้พักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายกับคุณนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง สามถ้วย เขารู้สึกว่าคุณติดเพื่อนติดสังคมหรือเปล่า คุณลืมเขาหรือเปล่า คุณสนใจโลกภายนอกมากกว่าตัวเขาหรือเปล่า คุณมองไม่เห็นสิ่งที่มันเป็นปัญหาในตาเขาหรอ คุณมองไม่เห็นความเศร้า คุณไม่มองไม่เห็น สิ่งที่เขากำลังเรียกร้องบางอย่างจากคุณหรือเปล่า เขารู้สึกว่าเหมือนคุณถอยห่างเขาไป หรือคุณไม่สนใจเขา หรือคุณไม่ค่อยแคร์เขาหรือเปล่า เขารู้ว่าคุณน่ะ มีการส่องหรือมีการจับตาดูเขานะ หรือในทางกลับกันเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ส่องหรือจับตาดูคุณ แต่ยิ่งส่องยิ่งดูหรือยิ่งรู้สึกเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า มันเป็นแค่การแบบ มันไม่ได้ action เต็มที่ในเรื่องของการแสดงออกความรักนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการคือการแสดงออกความรักนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Sun ห้าเหรียญต่างคนต่างน้อยอ่ะ คุณก็น้อยเขาก็น้อย คุณเองก็คิดเยอะคิดมาก คุณเองก็รู้สึกว่า อืม เขาก็คิดเยอะ ส่วนฉันก็คิดเยอะ ต่างคนต่างคิด แต่ไม่มีใคร action ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เขาก็ต้องการความรัก คุณก็ต้องการความรัก การ take care ซึ่งกันและกันต่างคนต่างต้องการ แต่ไม่มีใคร action ออกไป ก็กลายเป็นว่า มันก็ ไม่เกิดผลในด้านบวกหรือพลังงานด้านบวกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ต้องการแต่ไม่ส่งออกไป มันก็ มันก็เท่านั้นน่ะ เราก็ต้องส่งออกไปบ้าง การให้การรับที่สมดุลกันนะคะ โอเค สุดท้ายบทสรุป สองไม้เท้านะคะ หกเหรียญ เห็นไหม ความสัมพันธ์ที่มันไม่ balance คนนึงให้มากกว่า คนนึงให้น้อยกว่า หรือต่างคนต่างรอที่อีกคนนึงจะให้ แล้วเมื่อไหร่จะได้นะคะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ ถ้าเราไม่ให้ อืม มันก็เลยอาจจะเกิดปัญหาสักเล็กน้อย ไพ่ก็บอกอีกว่า Lovers ก็คือการแสดงออกความรัก คนนึงต้องการความรัก ความเข้าใจ การกอด การสัมผัสต่างๆ หรือคำพูดหวานๆ คำพูดดีๆ หรือบรรยากาศที่มันโรแมนติก สร้างขึ้นมาได้นะคะ ในเมื่อตัวเราก็ต้องการ นะคะ Deception มันอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองสักหน่อย บางคนในที่นี้อาจจะไม่ใช่คนหวานแหววขนาดนั้น มันคล้ายๆการเฟก แต่ว่าถ้า ถ้าทำแล้วมันรู้สึกดีด้วยตัวเอง ตัวคุณเองก็รู้สึกดี คนรักก็รู้สึกดี ก็ถือว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรนะคะ เห็นไหมว่าความสัมพันธ์นั้นต้องการ romantic feeling หรือพลังงานด้านความแบบ ความหวาน ความอบอุ่นใจต่างๆ คุณควรที่จะได้รับ ตัวเขาเองก็คู่ควรที่จะได้รับเช่นเดียวกัน คลิปของธนูก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ